วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาต่อกันกับคอร์สนี้ครับ Speed Up กพภาคกเนาะตะลุย 60 วันจนถึงวันสอบกันเลยครับ ครั้งนี้เป็น part ที่ 14 นะครับเรียนใครยังไม่เรียน part 1ถึง13 ไปเรียนได้ครับ หัวข้อในวันนี้ครับเรียนก็ยังอยู่ในหัวข้อเดิมครับ การวิเคราะห์ข้อมูล หรือเราเรียกกันสั้นๆ ในนามหัวข้อตารางนั่นเอง ซึ่งแน่นอนทำไมครูต้องสอนละเอียด เพราะว่าตารางมันถือว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเหมือนกันครับ แต่ถ้าเรารู้เทคนิคการคิดที่ถูกต้อง ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เก็บคะแนน ค่อนข้างดี เพราะว่ามันออกตรงตัว โอเคไหมครับ ครูสอนทั้งหลักการคิดทางตรง และหลักการคิดทางการประมาณค่า มาในวันนี้เป็นการคิดการประมาณค่าครั้งที่ 2 นะครับ ทุกคนน่าจะทราบเนาะครูสอนเรื่องตารางตั้งแต่ part ที่ 9 เป็นต้นไปครับ มาถึงวันนี้ก็ part ที่ 14 แล้วเนาะ9ถึง14 ยังคงวนเวียนอยู่ในเรื่องตารางครับ เพราะว่ามันหัวข้อมันเยอะเนาะก็ติดตามครูไว้แล้วกันทุกๆคลิปมีความหมาย ไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปจะให้ความรู้นักเรียนครับ มาวันนี้เราใช้การประมาณค่าในการคิดอัตราส่วนต่อเนื่อง ซึ่งการคิดอัตราส่วนต่อเนื่อง ครูสอนวิธีตรงไปแล้ว มาวันนี้มาดูวิธีการประมาณค่าบ้าง อย่างที่ครูสอนเสมอหากสามารถคิดวิธีตรงได้ให้คิดวิธีตรงก่อน วิธีตรงมีโอกาสได้คำตอบที่ถูกต้อง 100% วิธีประมาณ 90% แล้วกันเนาะแต่ว่าโอกาสถูกมันก็มีเดี๋ยวดูครูสอน เมื่อวานครูสอนไปแล้วเนาะนักเรียนจะเห็นว่าข้อสอบกพมัน choice มันใกล้กันใช่ไหมครับแต่วันนี้ทุกคนก็ต้องรู้ว่ากพก็ใจดี มันก็มี choice ที่ห่างกันด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูครูสอน เริ่มต้นนิดนึงครับใครยังไม่เคยมาดูที่ช่องของครูเนาะ search ได้ครับอาจารย์ศักดิ์ชัยเนาะเวลาหาไม่เจอครับ จากนั้นสิ่งที่เรียนต้องทำคืออะไรครับกด Subscribe ให้ครูครับกดติดตามเนาะกด Subscribe หรือกดติดตามจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาออกคลิปใหม่ๆ จากนั้นครับกด Community ถ้านักเรียนอยากได้คอร์สติวครับคอร์สหรือสารบัญการติวเนาะคอร์สติวอยู่นี่นะ ลองกดดูครับ Community หรือชุมชนเนาะแล้วนักเรียนกดตรงนี้กด Playlist ครับ ถ้านักเรียนกด Playlist ก็จะได้อัลบั้มใช่ไหมครับอัลบั้มที่ครูแยกไว้ยกตัวอย่างเช่น Playlist เนี่ยครับ Playlist ที่เรียนกำลังเรียนกันอยู่ใช่ไหมครับชื่อ Playlist Speed Up ซึ่งเห็นปะมันมีอยู่13วิดีโอเห็นไหมครับทำไมอ่ะครูเพราะว่าวันนี้เป็นวิดีโอที่14พอครูสอนนักเรียนจบครูก็จะใส่ลงไปดังนั้นใครที่กังวลว่าจะเรียนตามไม่ทันนักเรียนสามารถเรียนย้อนหลังได้แต่พยายามตามครูเนาะพอครูสอนจริงจังเดี๋ยวเรียนไม่ทันโอเคนะครับผ่านต่อมาตารางเนาะที่ครูตัดมาอันนี้ปี49นักเรียนทราบอยู่แล้วอันนี้ปี48อันนี้เปอร์เซ็นต์โอเคไหมครับก็นักเรียนอยากเห็นตัวเต็มครูสอนตั้งแต่ part 9แล้วใช่ไหมครับย้อนไปดู part 9ได้นะครับมาวันนี้มันมาไกลแล้วเนาะนักเรียนต้องติดตามให้ครบต่อมาที่ครูสอนนักเรียนเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกตารางหายกพเอาไว้ดัดหลังเราเห็นไหมครับสำหรับคนคิดใช้หลักการแบบผิดๆจะคิดไม่ได้เห็นไหมตารางหายตารางหายแล้วก็ตารางหายเนี่ยครับ และครูย้ำเสมอนักเรียนเวลานักเรียนเห็นตารางหายอ่ะไม่จำเป็นต้องไปคิดตารางหายก่อนให้ดูโจทย์ก่อนเพราะโจทย์จะช่วยบอกว่าจำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่หายไปหรือเปล่าหรือไม่จำเป็นต้องใช้ถูกไหม มาดูอันนี้ครับดูข้อ43อันนี้เนาะเป็นข้อสอบจริงจากสำนักงานกพ.นักเรียนดูครับเขาถามว่าอะไรครับอัตราส่วนของ รถบรรทุกในปี48น้อยกว่า5ตันต่อ5-10ตันต่อ10ตันนักเรียนย้อนดูนิดนึงครับปี48เนาะขออนุญาตไฮไลท์ ปี48เนี่ยก็ตรงนี้ใช่ไหมต่อไปมันมีอะไรบ้างน้อยกว่า5ตันอันนี้น้อยกว่า5ตันถูกปะเขาฝึกเราดูตารางก็คือตรงนี้ แล้ว5-10ตันก็คือตรงนี้แล้วก็มากกว่า10ตันก็คือตรงนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเมื่อนักเรียนดูจากโจทย์ ตารางหายตารางที่มันหายไปใช่ปะตารางหายไม่ใช้ เนี่ยนักเรียนก็ต้องดูโจทย์ก่อนเห็นปะข้อนี้ไม่ต้องใช้ข้อมูลตารางหายเลยเพราะมันเป็นข้อมูลที่ให้มาอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือตรงนี้ปะ นี่มันมีอยู่แล้วผู้ใหญ่คือมันมี เนี่ยมันมีอยู่แล้วนักเรียนก็ไม่ต้องหา question mark ถูกไหมครับเรามาเริ่มกันเขาบอกอะไรครับ น้อยกว่า5ตันเท่าไหร่37 3728นะครูเขียน ให้เรียนเห็นภาพชัดเจน372เอาใหม่3728เนาะต่อเขาใช้คำว่าต่ออัตราส่วนต่อเนื่องเห็นไหมต่อ5ถึง10ตัน5ถึง10ตันคืออะไรครับ 2,400 เนาะ5ถึง10ตันก็คือ 2,400 แล้วก็ต่อ10ตัน10ตันคือเท่าไหร่ครับ5655เนาะ5,655เนี่ยครับ ครูสอนคิดวิธีตรงไปแล้วเนาะมาวันนี้ดูคิดประมาณค่า ประมาณค่าเราใช้เลข3หลักเหมือนกันเนาะพอเรามองด้วยตาก็รู้แล้วเนาะนี่3หลักนี้ นี่3หลักนี้เห็นไหมครับดูครูไฮไลท์เข้าใจไหมแล้วก็พิจารณาตัวสุดท้ายก่อนถึงตัวหน้าเนี่ยครับ ถ้าใครไม่รู้จักการประมาณค่าไปดูครูสอนนะครูสอนคลิปปูพื้นฐานประมาณค่าไว้ครับ ใครยังประมาณค่าแบบผิดๆปูพื้นฐานครูสอนไปแล้วนะครับ ปูพื้นฐานประมาณค่าไปดูได้ใน YouTube ของครูหาไม่เจอมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูแปะไว้ให้แล้วครับปูพื้นฐานประมาณค่าใครทำไม่เป็นเนาะ เพราะคลิปนี้ไม่จำเป็นต้องสอนแล้วนักเรียนต้องทำเป็นแล้วใช่ไหมครับใครทำไม่เป็นก็ย้อนไปดูครูสอนไปแล้ว อ่ะ7มันมากกว่า5ใช่ไหมปัดขึ้นหลายๆคนปัดขึ้นเป็นเลข2ตัวไม่ใช่นะต้องปัดแบบนี้3ปัดเป็น4ที่เหลือก็0 0 0อย่างนี้เนาะต่อ4มันน้อยกว่า5ปัดทิ้งใช่ปะปัดทิ้งก็2 0 0 0เนาะ ต่อไป6มันมากกว่า5ปัดขึ้นเนาะก็กลายเป็น6 0 0 0เนี่ยครับเรียกการประมาณค่า เสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปทำไงครับเนี่ยทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอาอะไรหารนักเรียนมองด้วยตาก็รู้แล้วเอาพันนี่ พันหารตลอดไง เนี่ยทำไมครูเพื่อจะตัดตรงนี้ หารทั้งสมการนะต้องบอกว่าหารทั้งอัตราส่วนต่อเนื่องใช่ไหมนักเรียนจะได้อัตราส่วนต่อเนื่องอย่างต่ำ4ต่อ2ต่อ6เห็นไหมครับครูทำจบแล้วคราวนี้เบาเลยเนาะครูถึงบอกไงอัตราส่วนต่อเนื่องใช้การประมาณค่าอย่างพอได้4ต่อ2ต่อ6เริ่มต้น อันนี้ไม่ใช่แน่มันเป็น1เห็นปะครูตัดทิ้งตรงนี้ตายต่อมาดู2ครับ อันนี้2ทั้งคู่ใช่ไหม แล้วผิดตรงไหน อันนี้มันเป็น2นะดูดีๆมันเป็น2อยู่แล้วนะครับ ถูกปะ ถ้าจะได้4ต้อง4ต่อ2ต่อ6ใช่ปะแต่อันนี้4ต่อ2ต่อ7เห็นปะผิดไปตัวหนึ่ง ใจเย็นนะเนี่ยมันผิดเลยเห็นปะนี่ผิดตรงนี้มัน4ต่อ2ต่อ6ใช่ปะต่อไป2ต่อ6เนี่ยมันเป๊ะเห็นปะมันเป๊ะ2ตัวเลขหน้ามันต้องเป็นเลขอะไรครับเลข4มันคือ4ต่อ2ต่อ6เห็นไหมครับครูเทียบให้ดูคู่นี้มันเป๊ะๆต้อง4ต่อ2ต่อ6แต่มันผิดไปคนละ2ตัวตัว2ตัวใช่ไหมก็หายไปนักเรียนบอกครู อันที่4ถูกยังไงครูทำให้ดูถ้าไม่รู้นักเรียนดูนะครับ4ต่อ2ต่อ6นักเรียนคูณ2คูณ2นะ ก็กลายเป็น8คูณ2ก็กลายเป็นอะไร4คูณ2คูณ2ก็กลายเป็น12เห็นปะ นักเรียนจะเห็นภาพว่าณตอนนี้ครับ8 12มันตรงใช่ปะ ตรงเป๊ะมันพลาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวซึ่งเป็น4พลาดตัวนี้ใช่ปะแต่เนี้ยคือคำตอบที่ถูกนักเรียนบอกทำไมครับครูเดี๋ยวครูจะบอกถ้าเรียนงงก็ถูกแล้วไง เพราะว่ามันคือการประมาณค่า จริงๆแล้วอ่ะถ้าทำแบบวิธีตรงที่ครูบอกอ่ะครูสอนวิธีตรงไปแล้วเนาะถ้านักเรียนทำวิธีตรงมันจะต้องได้5นี่แหละตรงเนี้ยมันจะต้องเป๊ะเลยมันจะต้องได้5ครูสอนไปแล้วเนาะแต่อันนี้นักเรียนประมาณค่า มันจะเหวี่ยงนิดนึงตัวเลข เนี่ยมันก็จะหลุดไปนิดนึงแต่ไม่ได้ผิดเยอะเห็นปะตัวหน้ากับตัวหลังยังถูกเห็นไหมครับ เมื่อคูณ2ทั้งหมดเห็นไหมครับ ครูสอนอย่างนี้เคลียร์เนาะต่อมาหลายๆคนก็กลับมาถามครูซ้ำครูแต่หนูงงนะทำไมอันนี้มันผิดนักเรียนย้ำดีๆนะทำไมผิดครูย้ำอีกทีเห็นปะนักเรียนดูครูเทียบ เนี่ยอันนี้มัน fix เลขอะไรเลยเนี่ยมัน fix เลข2เลยนะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ดูนะดูครูนะเนี่ย มัน4 2 6เห็นปะมัน fix ตัวเลขเลยนะคือเลข2เนี่ยมัน fix เลยนะเห็นปะ นี่ก็เลข2เห็นปะเลข2ต้องเป็น4ต่อ2ต่อ6เห็นภาพไหมครับเนี่ย ตัวเลขมันผิดไปมัน fix ตัว คือมัน fix เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำมันต้องได้4ต่อ2ต่อ6ใช่ไหมแต่อัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นก็คือคูณ2เนี่ยอันนี้มันเกิดจากการคูณ2มา ดูคูณ2เห็นไหม มันก็จะเป็นอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นไงเนี่ยคูณ2ขึ้นมาแม้มันจะผิดไปตัวนึงแต่มันเป็นการประมาณค่าไงมันก็เลยผิดไปตัวนึงถูกไหมอ่ะแต่2ข้อนี้ choice 2ข้อนี้ไม่ได้เกิดจากการประมาณค่าเห็นปะ choice 2กับ choice 3เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการประมาณค่านะมันเป็นตัวเลขที่เป๊ะอยู่แล้วเห็นปะ2 6เนี่ย ถูกปะแต่มันดันผิดตรงนี้7แล้วก็ผิดตรงนี้3เห็นปะ เห็นไหมครับ มันก็เลยผิดไงเพราะว่ามันตัวเลขมันไม่ใช่การประมาณเนาะอันนี้เป็นตัวเลขที่แบบว่าได้ออกมาเป๊ะๆไงหมายถึงว่าได้ออกมาเป๊ะๆคือเลข2ถูกปะแต่พอเรียนเพิ่มอัตราส่วนก็จะได้8กับ12แม้ตรงกลางอาจจะผิดไปนิดถือว่าใช่ครูพูดนี้เข้าใจไหมครับนี่คือการประมาณค่าครูสอนชัดเจนเนาะไม่งงเนาะ นักเรียนประมาณค่าออกมาเนี่ยมันจะหวุดหวิดแต่พอประมาณออกมามันได้เลขออกมาเป๊ะเลยตรงกับโจทย์ใช่ไหม4ต่อ2ต่อ6แต่ในโจทย์อ่ะมันดันมี3ต่อ2ต่อ6แล้วก็4ต่อ2ต่อ7มันเหวี่ยงไปแบบผิดเลยถูกปะมันก็ถือว่าผิดใช่ไหมแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะมันเป็นการเพิ่มค่าเห็นป่ะเนี่ยเพิ่ม มันเป็นการเพิ่มค่าโดยการคูณ มันไม่ใช่ตัวเลขฟิกตั้งแต่แรกดังนั้นอัตราส่วนเพิ่มมาเป็น8 12มันใช่ อีกตัวแม้ว่ามันจะพลาดไปนิดนึงถูกปะ ถูกปะ มันบอกว่าเป็น5ก็มันเหวี่ยงไปนิดนึงก็ไม่ถือว่าผิดนะครับงั้นก็เลยตอบข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเห็นไหมครับเวลาประมาณค่ามันต้องพิจารณาด้วยเนาะแต่นักเรียนบอกครูว่าครูถ้าหนูอยากได้ถูกไปเป๊ะนักเรียนก็ต้องคิดวิธีตรงแต่วิธีประมาณค่าก็เห็นภาพใช่ไหม ย้ำอีกทีเนาะเนี่ย ตัวเลขตรงนี้มันถูกเลยครับ เนี่ย พอมันถูกปุ๊บที่เหลือมันต้องเหมือนกันต้องเป็น4ต่อ2ต่อ6แต่3ต่อ2ต่อ6กับ4ต่อ2ต่อ7มันผิดไปเลย ส่วนหมายเลข1มันไม่มีการเป็น1ตรงกลางตรงกลางต้องเป็น2ใช่ไหม ต่อมาพอตรงกลางเป็น2ปุ๊บก็กลายเป็น4ก็ถือว่าถูกครับ เป็น4ด้านหน้าเป็น8ด้านหน้าหลังเป็น12ก็ถือว่าถูกครับแต่มันเหวี่ยงไปนิดนึงเขาบอกว่าตรงกลางเป็น5มันเกิดจากเลขจริงมันเป็น5ไงครับแค่นั้นเองครับเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ ไม่มีอะไรพลาดนะครับคำตอบข้อ43ก็ตอบ4เนาะ ใช่ไหมครับ8จริงๆคือ8ต่อ4ต่อ12ถ้าประมาณค่าแต่เลขเหวี่ยงไปนิดหน่อยก็คือ8ต่อ5ต่อ12นะครับเรียนครบแล้วเนาะ เป๊ะๆครับจริงๆต้องตอบแบบนี้เลยครูทำแล้วไม่มีอะไรเนาะส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีตรงมันได้คำตอบเป๊ะไหมครูสอนไปแล้วย้อนไปดูได้ อ่ะต่อมาครับเห็นภาพใช่ไหมดังนั้นครูถึงย้ำเสมอไงถ้านักเรียนพิจารณาพลาด ขอย้ำอีกทีเนาะ ถ้านักเรียนใช้การประมาณค่าตรงนี้เนาะ ประมาณค่าใช่ไหมครับ โอกาสถูกจะประมาณ 90% เพราะกพ.เก่งถูกปะเก่งคืออะไรช้อยมันใกล้นักเรียนคำตอบของช้อยมันใกล้กัน มันก็เลยโอกาสได้ 90% ไงโอกาสที่นักเรียนจะพิจารณาแล้วพลาดมันมีแต่ถ้าคิดวิธีตรงครับถ้าคิดวิธีตรง นักเรียนได้ 100% โอเคนะก็ขึ้นกับเวลาแล้วกันเนาะครูสอนไปแล้วประมาณค่าข้อนี้ได้แล้วเนาะคำตอบ ก็จะได้เนาะมาดูอีกข้อหนึ่งอีกข้อประมาณค่าแล้วมันเลขมันเป๊ะมากเรียนดูอันนี้49อันนี้48ครูทำตามจริงทุกอย่างเห็นปะไม่เคยเมคเลขจากกพ.เนาะต่อไปดูโจทย์ก่อนเนาะเรียนอย่าเพิ่งไปทำตารางหายไปดูโจทย์ก่อนโจทย์บอกว่าการผลิตรถยนต์รวมในปี49เพิ่มขึ้นก็เทียบนะกับปี48ร้อยละเท่าไหร่ร้อยละคือถามเปอร์เซ็นต์ป่ะ เปอร์เซ็นต์จำครูสอนได้ไหมง่ายๆหน้าลบหลังส่วนหลังคูณ100แค่นี้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกมาเท่ากับเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม สูตรของมันไม่มีอะไรเนาะ ลดรวมในปี49ไปดูปี49กับปี48มันคือตรงนี้ไง สิ่งที่เขาให้หาคือตรงนี้ไงเปอร์เซ็นต์ของ question mark ตรงนี้ถูกปะดังนั้นข้อนี้เป็นไงครับ ต้องคิดตารางหายปะไม่ต้องคิดเห็นปะนักเรียนเห็นไหมครับบางครั้งโจทย์เขาหลอกนะเด็กชอบไปคิดตารางหายก่อนเห็นปะบางทีหลายๆข้อแทบไม่ได้ใช้ตารางหายใช้แค่บางข้อครูบอกเลย5ข้อจะมีใช้ตารางหายประมาณ2ข้อที่เหลืออาจจะตารางที่มันเต็มอยู่แล้วใช่ไหมครับเห็นภาพปะเนี่ยอย่างข้อนี้ใช้ตารางที่มีอยู่แล้วเห็นไหมครับ2ข้อนี้ใช้ตรงนี้เนาะ ปี49เป็นตัวหน้าปี48เป็นตัวหลังพอเทียบกันใช่ไหมครับอ่ะแล้วนักเรียนก็เขียนตัวหน้าคืออะไรครับ597474ลบใช่ไหมเพิ่มขึ้นนะครับ ความต่างก็คือลบเนาะ520335ถูกปะหารหลังด้วยนะ520335520335ครบแล้วคูณ100อย่าลืมครับทำเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องมีคูณ100จบแล้วอ่ะต่อไปนักเรียนบอกครูหนูจะคิดแบบประมาณแน่นอนครับคิดได้ นี่ครับดูครูไฮไลท์นี่ไง กี่ตัวเนี่ย5 5แล้วก็5ตัวถูกปะเริ่ม9มากกว่า5ปัดขึ้นถูกปะแสดงว่าตรงนี้เป็นเลขอะไรครับ 60,000 อะไรจะดูมันสวยมาก60,000หรือ600,000 600,000เนาะ600,000 0 3ตัว ใช่ไหมครับ ต่อมาอันนี้น้อยกว่า5ปัดทิ้งปัดทิ้งก็จะกลายเป็น 500,000เนาะ500 000ดูครูทำเห็นปะหลายๆคนไปปัดเหลือเลข2ตัวผิดนะต้องทำแบบครู ใครเขาประมาณค่าแบบนั้นล่ะถูกไหมต่อมาครับก็จะกลายเป็นด้านล่างก็เหมือนกัน 500,000เรื่องตารางต้องบอกว่าเนื้อหามันฟิกครับเรียนตรงตัวเนาะแต่ประเด็นมันแค่ว่าเขาเรียกว่าอะไรดีครับประเด็นมันแค่ว่าเลขมันเยอะใช่ไหม <laughs> อ่ะทำนักเรียนดูด้วยตาเข้าใจเนาะ600,000ลบ500,000เหลือ 100,000ใช่ไหม ครูเขียนตรงนี้เลยนะก็เหลือ 100,000อย่างนี้เนาะ 100,000ส่วน 500,000ใช่ไหม นี่มันทำตามระดับของมันแล้วก็คูณ100ครูทำนะตัดครับ0 5ตัวแล้วก็0 5ตัว ก็ได้เศษ1ส่วน5ใช่ปะคูณ100เศษ1ส่วน5เนี่ยต้องแม่นนะทำไงเศษ1ส่วน5ใช้การหารยาวเนาะถ้าใครไม่แม่น5ไว้ข้างนอก1ไว้ข้างหลัง5ไม่ได้เติม0ให้เขา5 2 10 0.2 เห็นไหมครับ วิธีนี้เรียกการหารยาวใครหารไม่เป็น ครูมีปูพื้นฐานการหารยาวนะก็บอกแล้วครูสอนทุกอย่าง ถ้านักเรียนติดตามกระดานชมพูของครูได้หมดแหละครูสอนหารยาวเนาะ ใครไม่รู้ว่าหารยาวคิดยังไงมองไปที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแปะไว้ให้เทคนิคการหารยาวครูสอนทุกอย่างหารยาวแบบทศนิยมหารยาวแบบตัวเลขสบายๆครับได้ 0.2 เนาะ นักเรียนก็ได้ 0.2 มาพอ 0.2 ไปเจอกับ100ใช่ไหมครับ จุด1ตำแหน่งก็เหลืออะไรครับ อย่างนี้เนาะ <laughs> ครูไม่พูดเนาะมันเป็นเลขปกติใช่ไหมครับมันก็คือ 0.2 อ่ะเนี่ยมันตัดอย่างนี้ได้ครับแต่ครูทำให้ดูเดี๋ยวเนี่ยจะงงก็คือเอา 0.2 คูณ 100อ่ะครับมันก็จะเหลือเท่าไหร่20เนาะ 20% ครับ ได้ออกมาแล้วนี่คือการประมาณใช่ปะมาดูความใจดีของกพ.บ้างเราคิดแบบประมาณ 20% ครูไม่มีเลยมีสิครับดู ค่าประมาณเต็ม10 9ก็ประมาณ 10% เห็นปะ11น้อยกว่า5ใช่ไหมอ่ะ1มันน้อยกว่า5ก็ 10% ดูครูประมาณเนาะเครื่องหมายประมาณต่อไป13น้อยกว่า5ก็ 10% เห็นเปล่าตัดช้อยได้หมดเลยมัน 10% หมดข้อนี้กพใจดีตัวเลขห่างมาก15มันมากกว่าหรือเท่ากับ5ก็ปัดเป็น 20% ตรงเป๊ะคำตอบตอบ4ข้อนี้ถือว่ากพใจดีเพราะว่าสิ่งนี้แหละเรียกว่าช้อยห่าง ช้อยห่างจะง่ายประมาณค่าแต่กพไม่ได้เป็นแบบนั้นไง ข้อนี้ถือว่า choice ใกล้ปะเลือกแทบไม่ถูกเลยปะ choice ใกล้ถ้าไม่เคยฟังครูสอนมาก่อนเนี่ยนึกไม่ออกใช่ปะแล้วเมื่อวานครูสอน choice ใกล้ปะใกล้ มันจะมี choice ห่างเป็นบางข้อแบบนี้ห่างถูกไหมครับครูสอนครบแล้วเนาะนักเรียน หวังว่านักเรียนคงประมาณค่าเป็นใช่ไหมครับข้อนี้ก็ตอบจะตอบ4ใช่ไหมครับ ครูสอนชัดเจนเนาะครบแล้วต่อมาครับ การที่นักเรียนจะทำเรื่องตารางได้นักเรียนต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างครูสอนทุกอย่างเนาะใครยังไม่แม่นไปดูครูสอนได้ เวลาเรายังมี การบริหารเวลานักเรียนต้องบริหารเวลาเนาะอย่าทำตะพื้ตะพือครับรู้จักผ่อนรู้จักตึงรู้จักหย่อนเห็นไหมครับอันไหนตึงได้ตึงอันไหนหย่อนได้หย่อนอันไหนลุยได้ลุยอันไหนลุยไม่ได้ผ่อนก่อนแล้วเปลี่ยนข้อก่อนถูกไหม เอกสารการสอนใครอยากได้ครูแปะไว้ให้จะได้จดตามครูได้สะดวกเนาะ การประมาณค่าสำคัญครับการหารยาวเมื่อกี้นี้ก็สำคัญการหารด้วย10ร้อยพันและก็การแก้สมการสำคัญครูสอนไปแล้วเนาะระบบจำนวนเต็มบวกลบลบบวกสำคัญใช่ไหมครับ นี่คือพื้นฐานตรงนี้ สิ่งนี้ครับเรียกว่าฐานของตารางเนี่ย พื้นฐานถูกไหมครับต่อมาใครอยากได้คลิปติวกพครับ ทุกวิชาแปะไว้ให้แล้วอันนี้สำคัญเนาะ ใครอยากได้เอกสารการสอนก็มีไว้ให้แล้วเนาะ ต่อมาทุกอย่างครับตรงที่นักเรียนขอบคุณครูเนาะไปดูตรงคอมเมนต์ครับแปะคลิปไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะตรงนี้ไม่มีอะไรใครติดตามครูมาทุก part ก็รู้อยู่แล้วเนาะไปโหลดทุกอย่างได้ไปโหลดมาดูไปโหลดมาฟังไปโหลดมาอ่านครูไว้ทุกอย่างแล้วเนาะโอเคนะคลิปนี้ก็ หมดแล้วหวังว่าทำให้คุณทุกคนคงเข้าใจเนาะเหลืออีก2คลิปครับเนี่ยในเรื่องการประมาณค่าก็จะจบการประมาณค่าแล้วเหลือ part 15 16ก็จะไปถึง part 17เริ่มต้นด้วยเงื่อนไขสัญลักษณ์เดี๋ยวเรามาสนุกกันกับการที่เงื่อนไขสัญลักษณ์แบบเลขยกกำลังเศษส่วนอะไรก็ตามที่เรียนตื่นเต้นไว้ฟังครูสอนครับ ไว้เจอครูในคลิปหน้าครับเนี่ยสวัสดีครับ